สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ channel ของเรา วันนี้เราจะพาไปรีวิวปืนพกที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือกล๊อก สิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ปืนที่ยังคงสานต่อชื่อเสียงในตำนานของตระกูลกล็อกพร้อมการอัปเกรดสมัยใหม่ที่ทำให้มันก้าวล้ำไปอีกขั้นในโลกของอาวุธปืน หากมองจากภายนอกกล๊อก สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ในรูปลักษณ์ที่ทุกคนจดจำได้แต่เมื่อสังเกตใกล้ๆจะเห็นการปรับแต่งที่โดดเด่นตัวโครงโพลิเมอร์ถูกออกแบบใหม่ให้เรียบลื่นขึ้น พร้อมพื้นผิวแบบ micro texture ที่ช่วยให้การจับกระชับมั่นคงมากขึ้น โดยไม่เสียความสบาย แม้จะใช้งานนานๆสไลด์ด้านบนถูกทำให้บางลงเล็กน้อยเพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง ร่องสไลด์ด้านหน้าถูกทำลึกขึ้นเพื่อให้การเช็คกระสุนหรือการดึงสไลด์ทำได้สะดวกขึ้นแม้ใส่ถุงมือเคลือบผิว เอ็น ดี แอล ซี สีดำด้านยังคงมีอยู่แต่ได้รับการพัฒนาให้ทนต่อการกัดกร่อนมากกว่าเดิม ใช้งานได้ดีในทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นป่าฝนที่ชื้นทะเลทรายที่เต็มไปด้วยฝุ่นทราย หรือการพกพาในเมืองอีกทั้งยังมาพร้อมร่องสำหรับติดตั้งกล้องเล็งจุดแดงแบบมาตรฐานจากโรงงาน ทำให้ไม่ต้องเสียเงินดัดแปลงเพิ่ม ในด้านสมรรถนะ กล๊อก สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับจุดเด่นด้านความทนทานที่เป็นเอกลักษณ์ของกล็อกให้สูงขึ้นด้วยการผลิตที่มีความละเอียดมากขึ้น ระบบสปริง recoil ใหม่และชุดไกที่ได้รับการปรับแต่งไกให้ความรู้สึกนุ่มนวลและน้ำหนักเบากว่าเดิม โดยอยู่ที่ประมาณ ห้า ปอนด์ทำให้ยิงต่อเนื่องได้ง่ายขึ้นแต่ยังปลอดภัยต่อการใช้งานเชิงปฏิบัติการลำกล้อง Markman Barrel ถูกพัฒนาให้ดีกว่าเดิมมีร่องเกลียวภายในที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำ เก็บกลุ่มกระสุนได้แน่นขึ้นและยืดอายุการใช้งาน ปืนสามารถทำงานได้ดีไม่ว่าจะใช้กระสุนซ้อมยิง เอฟ เอ็ม เจ หรือกระสุนหัวระเบิดขยาย Hollow Point สำหรับป้องกันตัวระบบ recoil ใหม่ช่วยลดแรงกระเด้งของปืน ทำให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นขณะยิงต่อเนื่องและไม่ว่าจะยิงที่ระยะ เจ็ด เมตร สิบห้า เมตร หรือไกลถึง ห้าสิบ เมตร กล๊อก สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงยิงได้แม่นยำและใช้งานง่ายตามแบบฉบับของกล็อกอีกทั้งยังคงรักษาชื่อเสียงว่าเป็นปืนที่ทำงานได้ในทุกสภาพแม้การบำรุงรักษาจะน้อยที่สุด เมื่อมองภายในกล็อกได้ปรับแต่งกลไกเล็กน้อยโดยไม่เปลี่ยนความเรียบง่ายที่เป็นเสน่ห์ของมันระบบ striker ยังคงไว้เพื่อความเสถียรและความสม่ำเสมอ ชิ้นส่วนภายในอย่าง connector แท่งไกและสปริงได้รับการขัดให้เรียบขึ้นเพื่อลดแรงเสียดทาน ระบบแบ็กสอแต่รบแบบถอดเปลี่ยนได้ถูกปรับให้ติดตั้งง่ายขึ้นและล็อกแน่นขึ้น ทำให้สามารถปรับขนาดด้ามจับได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ช่องเสียบแมกกาซีนถูกออกแบบให้บานเล็กน้อยเพื่อช่วยให้เปลี่ยนแมกกาซีนได้รวดเร็วขึ้น ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการและนักกีฬายิงปืนกล็อกยังใส่ใจเรื่องการใช้งานสำหรับทั้งคนถนัดซ้ายและขวา โดยเพิ่มสไลด์สอต็อปที่กดได้ทั้งสองข้างและปุ่มปลดแม็กที่สามารถสลับด้านได้ แมกกาซีนแบบ double สอ air stock บรรจุได้ สิบเจ็ด นัดถูกพัฒนาใหม่ด้วยสปริงที่แข็งแรงกว่าและตัวดันกระสุนที่ลื่นขึ้น เพื่อความทนทานและการป้อนกระสุนที่มั่นใจมากขึ้น จุดขายพิเศษของ Glock สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่การรักษาเอกลักษณ์เดิมด้านความทนทาน เรียบง่ายและใช้งานได้ยาวนานแต่เสริมด้วยฟีเจอร์ที่ผู้ใช้งานยุคใหม่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสไลด์ที่รองรับกล้องเล็งจุดแดงตั้งแต่โรงงาน ซึ่งถือเป็นจุดขายสำคัญเพราะในรุ่นก่อนหน้านี้ผู้ใช้มักต้องดัดแปลงเอง กล็อก สิบเจ็ด ยังโดดเด่นในเรื่องการเป็นปืนขนาดเต็มที่สมดุล ใช้ได้ทั้งเป็นปืนประจำกายของเจ้าหน้าที่ หรือแม้แต่การพกซ่อนสำหรับผู้ที่ต้องการปืนขนาดใหญ่ ด้ามจับที่พัฒนาใหม่ทำให้ควบคุมได้ดีแม้มือเปียก ชุดไกที่สมดุลระหว่างความปลอดภัยและความแม่นยำก็เป็นอีกจุดแข็งที่น่าสนใจ และเหนือสิ่งอื่นใด กล็อก สิบเจ็ด ยังคงชื่อเสียงด้านการบำรุงรักษาง่าย ถอดประกอบได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ในส่วนของราคากล็อกยังคงวางกลยุทธ์ให้อยู่ในระดับที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับปืนในกลุ่มเดียวกัน โดย กล็อก สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ในช่วง หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในตลาดอเมริกาและอาจสูงขึ้นเล็กน้อยหากเป็นรุ่นที่ติดตั้งศูนย์เล็งกลางคืนหรือเพลทติดกล้องเพิ่มเติม ราคานี้ยังคงสะท้อนถึงคุณภาพระดับมืออาชีพที่เข้าถึงได้ทั้งนักแม่นปืนทั่วไปและหน่วยงานราชการที่ต้องจัดหาใช้งานจำนวนมาก ด้วยความทนทานและอายุการใช้งานที่ยาวนาน หลายคนมองว่าการลงทุนซื้อกล็อกเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในระยะยาว สรุปแล้ว กล็อก สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การพัฒนาโดยไม่ทำลายจุดแข็งดั้งเดิม มันยังคงเคารพพื้นฐานที่รุ่นก่อนสร้างไว้ แต่ก็เพิ่มฟีเจอร์ที่ผู้ใช้ยุคใหม่คาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นการรองรับกล้องเล็ง จุดศูนย์กลางที่สมดุลระบบภายในที่ลื่นไหลและการใช้งานที่หลากหลายสำหรับมือใหม่กล็อกเป็นปืนที่ใช้ง่ายและเข้าถึงได้ สำหรับมืออาชีพมันคือปืนที่แข็งแรงและเชื่อถือได้ สำหรับนักสะสมและนักกีฬายิงปืน มันมีฟีเจอร์ทันสมัยที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะใช้เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ การป้องกันตัวหรือการแข่งขัน กล็อก สิบเจ็ด ก็ยังคงเป็นมาตรฐานที่ทุกคนยอมรับ และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่ามันคือหนึ่งในปืนพกที่หลากหลาย น่าเชื่อถือและเป็นที่เคารพที่สุดในโลก